วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะต้องมาสัมผัสรถรุ่นใหม่กันครับผมมองเห็นแต่ไกลแล้วว่าเป็นรถอะไร แล้วนี่ผมก็ได้ข้อมูลมาคร่าวๆนะครับว่ารถคันนี้วิ่งได้ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง โอ้ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ไหนลองดูแบตเตอรี่สิ แบตเตอรี่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด นะครับ กิโลวัตต์ชั่วโมง โอ้โห ไม่ธรรมดา ฮิ แต่ว่าแรงบิดแรงม้าก็ไม่สูงมาก แสดงว่าเป็นรถที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันแบบไม่มาก ไม่เน้นเรื่องของการวิ่งทางไกลแล้วกัน ก็เรียกว่าวิ่งสั้นๆในเมืองในเขตหมู่บ้านอ่ะ น่าจะง่ายกว่า แต่ทางที่ดีก็วิ่งในสนามกอล์ฟก็ดีนะ รถรุ่นนี้ เพราะว่าถ้าที่ผมเห็นไกลๆก็ไม่ได้ขนาดใหญ่โตอะไรมาก แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวต้องไปดูตัวรถกันจริงๆแล้วว่ามันใหญ่หรือไม่ใหญ่แค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ อย่ารอช้าครับ ตรงนี้มันร้อน ไปดูรถจริงๆกันดีกว่า เดี๋ยวเราพาไปแนะนำกันนะครับว่าเป็นรถอะไรอ๋อลืมแนะนำตัวครับ ผมวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxZa Racing ครับ วันนี้เราทีมงาน Boxza ก็ได้รับเชิญจาก ไม่บอก เดี๋ยวไปดูรถกันนะครับว่าเป็นรถอะไร ไปครับอ่าและนี่ก็คือตัวจริงของเจ้า Lumin นะครับ ที่เป็นรถที่เขาบอกว่าหน้าตาเป็นน้องง่วงนั่นแหละอ่าลองดูก็ได้ครับว่าหน้าตาเขาง่วงไหม ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของดีไซน์ของตัวรถกันครับ รถคันนี้เขาดีไซน์ในแบบทรงกล่องนะครับ เรียกว่าเป็นกล่องเล็กๆนะครับ แต่ว่าเขาบอกไม่ใช่กล่องทรงเหลี่ยมนะ มันเป็นสเป็นกล่องที่โค้งมนนะครับ แล้วก็เป็นรถในแบบสองบวกสองที่นั่งนะครับ จะสังเกตได้ว่ารถเนี่ยจะมีแค่สองประตู ประตูบานค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ลองมาดูข้างๆก็ได้ครับ นี่ดูดิ ใหญ่กว่าซิตี้คาร์อีกอะดูดิ ประตู แล้วก็นี่จุดเด่นของเขาอย่างกับซูเปอร์คาร์เลย แต่จริงๆแล้วมันก็คือรูปแบบของรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้านะ ที่ทุกอย่างต้องราบเรียบ ด้านท้ายก็แบบมินิมอลนะ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบความเรียบๆง่ายๆของรถแนวนี้ เพราะจริงๆรถขนาดนี้ถ้ามีอะไรหวือหวาเส้นสายเยอะๆ ผมว่ามันดูเกะกะสายตา แต่อันนี้ดูเรียบๆไปทั้งหมด นี่ emblem เต็มหลังรถเลย นี่ครับ CHANGAN Lumin Lumin อีก แต่นี่เป็นโลโก้ของแบรนด์นะ อันนี้เป็นค่ายผู้ผลิต นี่ชื่อรุ่น ลองดู ไฟท้ายเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับไฟหน้า ปือเหมือนกัน ไม่รู้จะปือไปไหน คนขับจะง่วงหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ลองดู ที่สำคัญนี่ เป็นรถที่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดฮะเอาไว้ตรวจจับวัตถุเวลาถอยรถนะครับ ลองดู ขยับมาดู นี่นี่นี่อีกจุดหนึ่งมามา ลองดู คุณจะเห็นไหมครับว่าตั้งแต่เสา A เสา B และเสา C ทำไมเขาทำเป็นสีดำ เพราะเขาตั้งใจออกแบบให้หลังคามันดูลอยแยกจากตัวรถเวลามองจากมุมสูง ก็แล้วแต่ใครจะไป decorate เอาสติกเกอร์หรือลวดลายไปแปะบนหลังคาให้ดูสวยงามเหมาะกับตัวรถนั่นเองครับ ล้อขนาด สิบสี่ นิ้ว เป็นล้อเหล็กนะครับ แต่ว่ามี cover แปะเข้าไปตามลักษณะของรถไฟฟ้า ผมก็รีวิวแบบแปลกๆนะ คนอื่นเขารีวิวด้านหน้าก่อน ผมมาด้านหลังไงอ่ะไปดูด้านหน้ากันต่อครับ ลองดูลองดูฮ่านี่คือสิ่งที่โลกโซเชียลกำลังพูดถึงน้องง่วง ดูหน้าก็รู้ครับ ง่วงขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าคนขับขับไปจะง่วงหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะว่ารถขับไม่ดีนะครับ แต่ด้วยความสะดวกสบายของรถพื้นที่ภายในกว้างขนาดนี้ลองดูครับ นี่คือรูปแบบของรถพลังงานไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีกระจังหน้า ไม่ต้องรับลมเข้าไปเป่าเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นครับ ลองดูเฮียเห็นภายนอกดูไม่ใหญ่นะครับ แต่เข้ามาข้างในนี่ city car ชัดๆ แต่ว่ารถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถแบบสองบวกสองที่นั่งนั่นคือเน้นการใช้งานที่ด้านหน้า ด้านหลังเรียกว่าจะเป็นเบาะเสริมก็ได้นะครับ ซึ่งในยุคเก่าเนี่ยเขาเรียกว่า dog seat ซึ่งจะมีอยู่ในรถ sport car เท่านั้นนะครับ เจ้า dog seat แต่ไม่ใช่ว่านั่งไม่ได้นะครับ นั่งได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกว่ารถคันนี้เขาเน้นผู้ขับและคนที่ติดตามไปด้วย เป็นส่วนใหญ่อ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดโดยรวมกันครับว่ารถเขามีการตกแต่งอะไรบ้างไปไปดูครับฮ่าทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของความน่ารักน่ารักในแบบฉบับของ Lumin นะครับเขาเรียกว่ามีความ cute มีความน่ารัก ผมว่าไปไปมาๆเนี่ยสาวๆหรือคนที่ชอบรถแนวเนี้ยก็น่าจะถูกใจนะครับ ไม่มีอะไรให้รกตาเลย โดยส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบแบบนี้นะ เพราะว่าการเก็บรักษาเลยมันก็จะง่ายนะมาดูรายละเอียดครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นี่ก็สั่งการด้วยเสียงนะครับ อันนี้เลือกโหมดของอาระบบความบันเทิงที่พวงมาลัยนะครับ ไม่ถึงกับ multifunction จ๋านะครับ หน้าจอแสดงผลสถานะการขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ระยะทางที่วิ่ง แล้วก็โหมดในการขับนะครับ แสดงอยู่ที่หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นแบบ แอล ซี ดี นะครับ ไม่ใช่ Full Color แต่ว่าให้สีสันที่สวยงามทีเดียว ตรงกลางคอนโซลนะครับ กับหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะ ก็เป็นศูนย์รวมความบันเทิงแหละสำหรับรถรุ่นนี้ก็คงจะเป็นแบบนี้ คงไม่ต้องมาโชว์เรื่องของฟังก์ชันของตัวรถอะไรมากมาย ก็มีเรื่องของระบบนำทางวิทยุดนตรีรับโทรศัพท์ ตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ แต่ในรุ่นนี้ยังนะครับ ต้องรอรุ่นที่จะมาเปิดขายใน quarter ที่ สาม หรือประมาณสิงหาคมนะครับ ก็จะอัปเกรดนะครับ เป็นระบบนั้นไปครับ ขยับลงมาที่ ข้างล่างครับก็จะเป็นการควบคุมระบบทำความเย็นทั้งหมดนะครับ นี่มี push start ด้วย มี นี่ไฟ hazard อยู่ตรงนี้ผมว่ามันดูง่ายนะ ตรงนี้นี่มินิมอลจริงๆนะ เล็กๆ น้อยๆ จุ๋มจิ๋มแต่ว่าใช้งานได้ครบนะครับ กับ center panel ตรงนี้ ก็มีเรื่องของนี่ electronic shift เป็นแบบหมุนนะครับ มีปรับโหมดด้วย Eco กับ Sport นี่กระจก กระจกมันมีแค่สองบานไง มันก็เลยมีแค่ซ้ายกับขวานะลองลองดูผมเปิดให้ดู แต่มันบานใหญ่มากเลยอะลองดู นี่ล็อกรถ ตึกตึกตรงนี้นะนี่ เป็นไง ย้อนยุคปะย้อนยุคปะเบรกมือไง เป็นแบบดึงโยกไง ลืมให้ดู กุญแจอย่างสวย ลองดูดิ อ่า นะ กุญแจอย่างสวย ล็อกรถนี่ เปิดปิดฝาท้ายได้ด้วยนี่เป็นไง แล้วก็ ตัวนี้ก็สั่งการเปิดแอร์ได้ล่วงหน้าด้วย อ่า ก็เหมือนแบบ ถ้าเป็นรถเครื่องสันดาปก็คงแบบสตาร์ทรถทิ้งไว้ได้เงี้ย แต่อันนี้เขาไม่ต้องไม่ต้องสตาร์ทรถไงมันก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ อากาศบ้านเรามันร้อนไง ไปดูข้างหลังไหมว่านั่งได้จริงไหมเดี๋ยวไปดู อ่า นี่ตอนนี้ผมเข้ามานั่งในพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังแล้วนะครับ รถรุ่นนี้อย่างที่บอกไปก็คือเป็นที่นั่งแบบสองบวกสองนะครับ ด้านหลังถ้าให้ผมเรียกให้ถูกต้องก็คือ Dog Seat ที่ใช้ในรถซูเปอร์คาร์ sport car ทั้งหลาย คือ ใช้งานน้อยแหละ มันพื้นที่ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรมากมายไปหลังจากนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของ test drive แล้วกันนะครับ ลืมบอกไปว่าเรื่องของ ระบบการชาร์จ เดี๋ยวเราไปพูดกันด้านนอกเลยก็ได้นะ โอเค ไป โอเคครับ และนี่คือหัวชาร์จแบบ Type ทู นะครับ เป็น เอ ซี ที่ชาร์จไฟที่ปล่อยไฟออกมา สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงครึ่งนะครับนะลองดูนะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เสียบเข้าไป แล้วก็จะรู้ได้ยังไงครับว่ารถคันนี้ถูกชาร์จแล้ว หน้าจอแสดงสถานะในการชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จเสร็จแล้วไปลองขับกันข้างนอกดูว่าสมรรถนะของรถ เป็นแบบไหนในแบบฉบับของ BoxZa Racing ครับ ไปครับ หลังจากที่เราไปทำความรู้จักกับตัวรถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดลองขับในแบบฉบับของ BoxZa Racing ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ด้วยขนาดของตัวรถแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็จะมี station ให้ลองเป็นแบบ slalom นะครับ ลองอัตราเร่งของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้จะสามารถทำให้เราสนุกสนานไปกับการขับได้มากแค่ไหน ไปครับ อ่า หลังจากที่ทดลองขับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันคร่าวๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ว่าเป็นยังไงครับ ดูจากภาพแล้วก็น่าจะ พอจะเดาได้นะครับว่ารถคันนี้มีสมรรถนะยังไงกับแรงม้าที่ไม่มากนะครับ กับกำลังแค่ สี่สิบแปด แรงม้าบวกกับแรงบิด แปดสิบสาม นิวตันนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ ย้ำนะครับ ศูนย์ถึงห้าสิบ ด้วยเวลา หกจุดห้า วินาที ถามว่าทำไมต้อง ศูนย์ถึงห้าสิบ รถคันนี้ top speed ได้แค่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อให้คุณเอาไปซิ่ง หรือว่าไปสร้างความเร็วปลายเลยนะครับ แต่ว่าทำมาเพื่อให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสนุกนะครับ ขับได้อย่างเพลิดเพลินนะครับ สิ่งที่ผมชอบนั่นก็คือเรื่องของ อัตราทดของพวงมาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Sport ซึ่งทั้งสองโหมดเนี่ยมีความชัดเจนมากครับ เรื่องของน้ำหนักของพวงมาลัย ซึ่งเวลาเราปรับไปที่โหมดสปอร์ตเนี่ยพวงมาลัยก็จะตึงมือขึ้นนิดๆนะครับ คันเร่งก็จะตึงขึ้นมาหน่อยๆทำให้สนุกสนานในการขับมากครับ เวลาโยกย้ายเปลี่ยนมุมต่างๆ หรือเลี้ยวในมุมแคบรวมถึงการเปลี่ยนเลนอย่างสลาลอมเนี่ยก็ทำได้ดีครับ ช่วงล่างด้วยช่วงล่างแบบ MacPherson Strut ที่ด้านหน้านะครับ ซึ่งเป็นปกติของรถทั่วไปในโลกนี้รวมถึงด้านหลังที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านคือเป็น Tail Link Arm นะครับทำให้การโยกย้ายเปลี่ยนเลนทำได้ค่อนข้างดี เหมาะกับขนาดของตัวรถที่มีน้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง ตันครับ เก้าร้อยยี่สิบ กิโลเท่านั้นเองครับสำหรับรถรุ่นนี้ต้องบอกว่าสนุกจริงๆ อย่างที่เห็นในภาพผมก็มีความเพลิดเพลิน บอกอย่างนี้แล้วกันครับ ที่เห็นภาพเนี่ยอาจจะเก็บไม่หมด ผมขับไปเกือบ สามสิบ รอบนะครับ สนุกเลยแทบอ้วก แต่ว่ามันสนุกจริงๆครับ ภายในก็ให้ความ โอโถง โออา นะครับ ไม่รู้สึกอึดอัดนะ ถ้ามองจากด้านนอกมันอาจจะดูเล็กไปครับ แต่ว่าจริงๆแล้วภายในกว้างจริงๆครับ อย่างที่เห็นนะครับ ประตูบานเบ้อเร่อเลย ใหญ่กว่ารถที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันอีก ลองดูครับ ก็สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ใครที่อยากมีรถไฟฟ้าคันแรก หรือว่าคันที่สอง คันที่สาม ไว้ใช้งาน ผมว่าคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ก็ไปรอลุ้นกันแล้วครับว่าราคาจะออกมาขนาดไหนเหมาะสมกับสิ่งที่เขาให้มาหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxZa Racing ครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นรถอะไร วันนี้ผมและเจ้า Lumin ลาไปก่อนครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของ BoxZa Racing นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube Instagram และก็ TikTok นะครับ ชมกันได้ทุกช่องทางของเรานะครับสำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ